สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน Channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาเปิดสถิติกันหน่อยดีกว่าว่า เตียโกซิลวาแบกเกมรับเชลซีขนาดไหนนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นบทวิเคราะห์จากสื่อที่ออกมาบอกว่าบางทีแฟรงค์แลมพาร์ดอาจจะเริ่มเล่นแบบ play safe มากขึ้นในนัดสำคัญสำคัญนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันได้ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดเข่า ขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับ มียาหม่องสมุนไพรด้วยนะครับ แล้วก็มียาถ่าย หนึ่ง สอง สาม นะครับ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage หรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ มันโอเคได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากแฟนเชลซีนะครับไปกด Subscribe ให้กับช่อง Boat Earn Channel ด้วยนะครับ เป็นช่องของผมกับน้องเอิญนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆมาฝากอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มกันที่ผลพรีเมียร์ลีกคู่เมื่อคืนก่อนเลยครับ มีพลิกล็อกเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ อาร์เซนอลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ โอเคแหละ เราทราบว่าเลสเตอร์ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่เล่นที่บ้านของอาร์เซนอล คนย่อมเชื่อว่าอาร์เซนอลมีโอกาสมากกว่าที่จะคว้าชัยชนะแต่ท้ายที่สุดครับเกมนี้อาร์เซนอลโชคร้ายเยอะครับ มีตัวเจ็บระหว่างเกมด้วย แล้วก็แพ้เลสเตอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับ เจอทีเด็ดของเจมี่วาร์ดี้หม่งเข้าไปนาที แปดสิบ นะครับ กลายเป็นเลสเตอร์บุกชนะอาร์เซนอล หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อีกคู่หนึ่งที่พลิกเหมือนกันครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ที่เคยทำแสบใส่เรามาแล้วนะครับ เจอกับเอเวอร์ตัน ปรากฏว่าตบเอเวอร์ตันไป สองศูนย์ ครับ ได้ประตูจากเจมส์วอร์ดพราวส์แล้วก็เชอดัมส์นะครับ ยิงในครึ่งแรกหมดเลย ครึ่งหลังเอเวอร์ตันเนี่ยมาเหลือ สิบ ตัวด้วยนะครับ ลูคัสตีนไปทำฟาวล์นะครับ เหยียบบริเวณเอ็นร้อยหวายคู่ต่อสู้ ก็เลยเจอใบแดงไล่ออกจากสนามไป เท่ากับตอนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ้โห ทุกทีมพร้อมแพ้พร้อมชนะกันได้หมดเลยนะครับ คือไม่ใช่ปีแห่งการไร้พ่ายอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีความสูสีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ชัดจากผลสองคู่เมื่อคืนที่ พลิกล็อกทั้งคู่เลยนะครับ เป็นปีที่คาดเดาได้ยากจริงๆสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ จากเรื่องของทีมอื่นนะครับ มาดูเรื่องของทีมเรากันบ้างดีกว่านะครับ ทาง Official ของสโมสรเนี่ยเขาทำเปิดสถิติต่างๆของเชลซีทำทุกๆนัดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะชนะเสมอแพ้เชลซีทำหมดนะครับ แล้วก็ล่าสุดทำของเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อศูนย์ มา เขาเริ่มจากการชื่นชมติอาโกซิลวาก่อนเลยครับว่า โอ้โห เป็นผู้นำเป็นเดอะแบกในเกมรับของเชลซีจริงๆ อันนี้คือสถิติของติอาโกซิลวาในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผ่านบอลไปทั้งหมด แปดสิบสอง ครั้งนะครับ เข้าเป้าถึง เก้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เข้าปะทะสำเร็จ สอง ครั้ง เคลียร์บอลไปถึง หก ครั้ง แล้วก็ชิงจังหวะตัดบอลไปอีก สอง ครั้ง เรียกว่า โอ้โห เป็นทุกอย่างในเกมรับให้กับเชลซีจริงๆนะครับสำหรับเตียโกซิลวา แล้วก็มีเรื่องของ heat map ด้วยครับ จะเห็นว่าเตียโกซิลวาเขาไม่ได้แบบยืนปักหลักอยู่หน้าปากประตูเพียงอย่างเดียว แต่เป็นส่วนสำคัญในการช่วยเชลซีครองบอลด้วย เพราะเหมือนที่บอกไปครับ ผ่านบอลไป แปดสิบสอง ครั้งเนี่ย เขาจ่ายเข้าเป้าไป เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งนะครับ เรียกว่าถือว่าเป็นคนที่ออกบอลได้ดี ผ่านบอลได้ดี ก็จะเห็นว่าเกมรับสถิติของเตียโกซิลวาออกมาดี เรื่องของการครองบอลการช่วยทำเกมรุกก็จัดว่าดีใช้ได้ และช็อตสำคัญสำคัญในเกมนี้คือมีบล็อกลูกยิงของปอป็อกบาไปลูกหนึ่ง แล้วก็มีบล็อกลูกชาร์จ หน้าประตูของเชลซีจากเอดิสันคาวานี่เพื่อร่วมทีมเก่า เปแอสเช อีกลูกหนึ่ง ซึ่งผมว่าลูกบล็อกคาวานี่เนี่ยสำคัญมากนะครับ ลูกนั้นถ้าเกิดว่าเตียโกซิลวาไม่เก๋าพอที่จะล้มตัวสกัดเอาไว้ก่อนเนี่ย ผมว่าลูกนี้น่าจะเข้าครับ เพราะว่ามันจ่อมาก มีโอกาสที่เชลซีจะเสียประตูสูงมากๆ เพราะฉะนั้นต้องให้เครดิตเตียโกซิลวาครับที่นัดล่าสุดเล่นได้ดีจริงๆ และว่ากันตามตรงคือ ดีตั้งแต่ตอนเจอกับเซบีย่าแล้วนะครับ ที่เป็นเดอะแบกในเกมรับของเชลซีเลยสำหรับเตียโกซิลวา ผมว่า ถึงอายุจะเยอะสปีดต้องสปีดต้นไม่ได้ดีเหมือนหนุ่มๆ แต่ผมว่าเรื่องความเก๋าการยืนตำแหน่งพวกนี้เขายังช่วยเหลือเชลซีได้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องชื่นชมเขาจริงๆสำหรับเตียโกซิลวาที่เชลซีดึงตัวมาร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นต์นะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เชลซีออกมาชื่นชมนะครับก็มีเอดูอาร์เมนดี้นะครับก็ได้ Man of the Match ในเกมนั้นไปซิลวาเล่นดีมากแต่เมนดี้วันนั้นเซฟจะๆนะครับก็เลยได้ Man of the Match นะครับแล้วก็พูดถึงฟูลแบ็กของเชลซีด้วยครับ ของเชลซีวันนั้นก็คือเป็นเบนชิเวลกับรีสเจมส์ Official ก็บอกว่าทั้งคู่เล่นได้ดีนะครับ cross ball รวมกันไป หก ครั้ง และมี หนึ่ง ลูกเนี่ยที่เกือบได้ประตูด้วยก็คือลูก cross ของรีสเจมส์ที่คริสเตียนพูลิซิชชาร์จวืดไปนิดเดียวครับเกือบได้ประตูจริงๆ นอกจากนี้ทั้งเบนชิเวลแล้วก็รีสเจมส์ยังเลี้ยงผ่านสำเร็จอีกคนละ สอง ครั้ง รวมเป็น สี่ ครั้ง ซึ่งกรณีของชิเวลจ่าย key pass หรือว่าจ่ายบอลสร้างโอกาสมากสุดของนักเตะเชลซีในเกมนั้นด้วย ส่วนเกมรับก็ไม่ได้แย่ครับ เข้าปะทะสำเร็จรวมกัน สี่ ครั้ง เรียกว่าวันนั้นแบ็คขวา แบ็คซ้าย แล้วก็เตียโกซิวารวมถึงเมนดี้ทำหน้าที่ได้ดีของตัวเองนะครับ ส่วนคูซูม่าเนี่ยตั้งแต่ไปปล่อยไก่ในเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ดูฟอร์มหลุดๆไปเหมือนกันนะครับ คือถึงแม้สองนัดหลังสุดจะไม่เสียประตูแต่ก็มีจังหวะเคลียร์วืดสกัดวืดส่งบอลแปลกๆให้เห็นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องต้องให้ซิวาเขาแบกไปก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของผู้เล่นเกมรับเชลซีเหมือนที่บอกไปครับว่ามันก็ไม่ได้มีแค่ซิวาที่เทพเมนดี้วันนั้นก็เทพมากๆเอ็นโกโลกองเต้ออกมาชื่นชมเอดูอาร์เมนดี้เลยนะครับเขาบอกว่า โอ้โหเมนดี้เนี่ยเซฟลูกยิงได้เฉียบขาดไปเลย เขาช่วยให้เราเก็บคลีนชีทได้ มันดีสำหรับเขานะ เพราะถ้าเกิดนายประตูมั่นใจเนี่ย มันก็จะเป็นผลดีต่อทีม ผมหวังว่าเมนดี้จะรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไป เกมนี้มันยากทั้งสองทีม ดังนั้นแม้เราจะอยากชนะแมนยู แต่การเก็บคลีนชีทนอกบ้านได้ก็นับเป็นเรื่องดี เราต้องเน้นว่าสิ่งแรกคือไม่เสียประตูเอาไว้ก่อน จากนั้นเราต้องยิงให้มากขึ้น ถ้าเราดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องเราจะชนะมากขึ้นในอนาคตนะครับ นี่คือบทสัมภาษณ์ของเอ็นโกโลกองเต้ แล้วก็มีเซซ่าอัสปิริกวยต้าครับที่พูดหลายประเด็นครับ พูดถึงฟอร์มเกมรับวันนั้น แล้วก็พูดถึงจังหวะ วี เอ อาร์ ที่ไม่ให้จุดโทษนะครับ เอาเกมรับก่อนแล้วกันนะครับ ทางอัสปิริกวยต้านะครับกัปตันทีมของเราเขาก็บอกว่าพวกเราอาจจะเล่นเกมรุกด้วยการทำในพื้นที่สุดท้ายได้ไม่มากพอ แต่แน่นอนครับว่าการเก็บคลีนชีทมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เมนดี้เนี่ยเซฟสวยๆหลายครั้ง ผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังรื้อฟื้นเกมรับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราต้องพยายามหาความสมดุลมากขึ้น เราเนี่ยเริ่มเล่นเกมรับได้ดี แต่ก็ต้องรุกให้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าแดนหน้าเราเนี่ยมีตัวรุกเก่งๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ วี เอ อาร์ ที่วันนั้นแฮร์รี่แม็กควายเป็นล็อกคออัสปิริกวยต้าแต่ไม่ให้จุดโทษนะครับ อัสปิริกวยต้าบอกว่าผมคิดว่ายังไงก็ควรเป็นจุดโทษ แม็กควายเนี่ยเอาแขนมารั้งคอกับไหล่ของผม ซึ่งกรรมการสามารถตัดสินได้ แถม วี เอ อาร์ ก็มี แต่ก็งงว่าจะใช้หรือไม่ใช้กันแน่ ซึ่งผมเนี่ยอยากให้ผู้ตัดสินเนี่ยไปดูที่จอมอนิเตอร์เองบ้าง ไม่ใช่รอคำสั่งจาก วี เอ อาร์ เพียงอย่างเดียว จังหวะนี้มันจังหวะสำคัญ ทำไมไม่ยอมเสียเวลาแค่ ยี่สิบ วินาที ไปตรวจดูหน่อยว่าลูกนี้ควรจะเป็นจุดโทษหรือไม่จุดโทษ ซึ่งผมว่าช็อตนี้แฟนเชลซีหัวร้อนกันทั่วโลกครับว่ายังไงก็ต้องเป็นจุดโทษครับ แม็กควายดึงขนาดนี้ยังไงก็ต้องเป็นจุดโทษ อันนี้ผู้ตัดสินพลาด ผมใช้ว่าพลาดแบบเต็มๆเลยนะครับ จากนั้นไปดูบทวิเคราะห์ครับของทาง The Athletic ยู เค ครับ โดยนักข่าวไซมอน จอห์นสันเขียนบทวิเคราะห์ถึงแลมพาร์ดบอลนะครับ ที่บอกว่า เหมือนว่าบางนัดถ้ามันต้อง play safe จริงๆ ก็มีกลิ่นอายของโชเซ่มูรินโญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันนะครับ ไซมอนก็บอกว่าจริงๆเชลซีซื้อตัวรุกมาเยอะมาก แต่ก็ยังเสียประตูง่ายๆนะครับ เช่นเสมอเวสต์บอม เสมอเซาท์แฮมป์ตัน สามสาม เอาใจสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งก่อนแมตช์ดวลกับเซบีย่า คนก็วิเคราะห์ว่ายังไงเชลซีก็โดนยิง เพราะสถิติเชลซีเสียประตูเยอะจริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาแลมพาร์ดปกป้องมาตลอดว่า อันที่จริงอะเชลซีโดนคู่แข่งลุ้นยิงประตูน้อยมาก ส่วนใหญ่ที่เสียเนี่ยมันมาจากความผิดพลาดที่เราก่อขึ้นเอง ซึ่งท้ายที่สุด เชลซีไม่เสียประตูในเกมเจอกับเซบีย่านะครับ เกมต่อมาเจอแมนยูหลายคนก็คิดว่าโดนยิงแน่ แต่พอจะเน้นเกมให้มันชัวร์ขึ้นมาจริงๆ แลมพาร์ดทำได้สำเร็จครับ เพราะว่าเกมนั้นรัดกุมมากนะครับ แล้วก็มันมีภาพ heat map ออกมานะครับ เป็น เป็นค่าเฉลี่ยการยืนในสนามว่าเกมเจอกับแมนยูมีแค่ริสเจมส์ Kai Havertz พูลิซิช แล้วก็แวร์เนอร์ที่ ยืนโดยเฉลี่ยแล้วเกินครึ่งของสนามนะครับก็จะเห็นว่าที่เหลือเนี่ยยืนเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่วันนั้นเชลซีค่อนข้างเล่นแบบรัดกุมนะครับในทางกลับกันถ้าใครจำกันได้ปีก่อนเชลซีเปิดสตาร์ทนัดแรกพรีเมียร์ลีกแพ้แมนยู สี่ศูนย์ นะครับวันนั้นตัวรุกของเชลซีดูครับมีแค่สามคนไม่นับประตูนะมีแค่สามคนที่ค่าเฉลี่ยแล้วยืนไม่ถึงครึ่งสนามเห็นว่าตอนแต่ก่อนเนี่ยเวลาเจอแมนยูเชลซีบุกแบบสุดตัวไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนถึงเส้นครึ่งสนาม หรือจะเป็นตอนเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเชลซีก็ลุกสุดตัวอีกเช่นกันครับมันก็จะเห็นว่าบางนัดถ้าเชลซีรุกสุดตัวไปเกมรับเสียง่ายๆ ได้เยอะเหมือนกันนะครับมีมีหลายๆสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นนะครับว่าเฮ้ยเหมือนแลมพาร์ดเริ่มพยายาม play safe นัดสำคัญมากยิ่งขึ้น ไซมอนเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนเหมือนมูรินโญ่ครับที่แบบถึงแม้ว่าทีมจะมีตัวรุกดีแต่มันก็ต้องเล่นแบบนี้บ้างเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในนัดสำคัญมันก็เอาการเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดชื่นชอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแลมพาร์ดเป็นตัวรุกโดยธรรมชาติแต่เอาจริงๆนะครับคือพักหลังเชลซีเวลาเจอแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเชลซีสถิติแย่มากเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สิบสี่ เป็นต้นมาเชลซีไม่ชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในลีกเลยนะครับดูครับศูนย์ครั้งนะครับในขณะที่ทีมอื่น ทีมต่างประเทศเขายังมีชนะบ้างแต่เชลซีไม่ชนะเลยคือสถิติที่ผ่านมาเวลาเจอโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ดีแม้กระทั่งมูรินโญ่ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกภาคสองก็ชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ได้ Kante ก็ทำไม่ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเขาก็เลยบอกว่า คนสุดท้ายที่พาเชลซีไปเสมอแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดศูนย์ต่อศูนย์ได้ย้อนกลับไปคือมูรินโญ่ภาคสองนั่นแหละครับเขาก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เกมที่แบบแฟนเชลซีชื่นชอบหรือแลมพาร์ดชื่นชอบเพราะแลมพาร์ดชอบเกมรุกไงแต่บางครั้งเกมใหญ่ๆเกมยากๆแบบนี้มันต้องมีบ้างที่เล่นแบบ play safe เอาไว้บ้างในบางนัดที่มันสำคัญนะครับซึ่งผมว่าเรื่องนี้ก็มองได้สองมุมคนที่จะหัวร้อนก็มีสิทธิ์มองได้เพราะว่าโหเราซื้อตัวรุกมาเยอะมากแต่ซื้อตัวรุกมาเพื่อเล่นเกมรับมันก็กระไรอยู่แต่คิดอีกมุมนึงถ้ารุกเยอะแล้วก็เสียประตูถึงขั้นแพ้ขึ้นมาบางทีมันก็อาจจะไม่คุ้มได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นดูดูกันไปก่อนแต่ไซมอนเขาบอกนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นงานที่แลมพาร์ดต้องตุนความมั่นใจได้แล้วนะครับเพราะว่าทีมลงทุนไปเยอะมากเขามีความกดดันอยู่แล้วและโปรแกรมหลังจากนี้ค่อนข้างเอื้อให้เรียกความมั่นใจเดี๋ยวเชลซีจะเจอกับคราสโนดาใน ยู ซี แอล เจอเบอร์ลี่เจอแรนส์ใน ยู ซี แอล แล้วก็เจอกับเชฟฟิลด์เจอนิวคาสเซิลแล้วก็เจอแรนส์อีกรอบเป็นโปรแกรมที่เชลซีเป็นต่อคู่ต่อสู้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ต้องตุนความมั่นใจให้ได้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการที่เชลซียังเล่นกันไม่ค่อยเข้าขาแบบนี้มอนชี่นะครับผอ.กีฬาของเซบีย่าเขาออกมาวิเคราะห์เชลซีนะครับที่เจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกมอนชี่บอกว่าผมไม่ค่อยเชื่อมั่นเรื่องเงินที่เชลซีลงทุนไปแต่ผมเชื่อว่านักเตะที่ซื้อมาใหม่น่าสนใจทั้งนั้นซึ่งเมื่อรวมกับของที่มีอยู่เนี่ยเชลซีมีนักเตะพรสวรรค์เพียบทั้งพูลิซิชซีเยกแวร์เนอร์แทมมี่ซึ่งพวกเขามีการสร้างทีมใหม่ค่อนข้างเยอะและบางทีอ่ะมันอาจต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อให้เข้าขากันแต่ยังไงซะเชลซีก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่ดีนะครับ ทิ้งท้ายครับเมื่อวานนี้ผมเขียน เขียนโพสต์ลงในเพจตัวเองนะครับว่าผลงานของปีเตอร์เช็คนับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่ง กับเชลซี เวอร์ชันที่ไม่ใช่นักเตะแล้วเนี่ยเขาเขาทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือเป็นที่ปรึกษาเชิงประสิทธิภาพกับเทคนิคนะครับแล้วก็มีส่วนกับบอร์ดบริหารในการเลือกแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับเป็นกุนซือเมื่อฤดูกาลก่อนซึ่งสามารถคว้าโควต้าไปเล่น ยู ซี แอล ได้สำเร็จนะครับอย่างต่อมาคือเช็คคอยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างผู้จัดการทีมบอร์ดบริหารและเจ้าของสโมสรทำหน้าที่เป็นคนกลางเพื่อให้ความสัมพันธ์ของทุกฝ่ายดีเยี่ยม อย่างต่อมานะครับบินไปประเทศเยอรมนีนะครับเพื่อเจรจาโน้มน้าวให้ติโม แวร์เนอร์เลือกซบเชลซี โดยเช็คเนี่ยพูดได้หลายภาษาแล้วก็คอยแปลคำพูดของแลมพาร์ดเป็นภาษาเยอรมันจนแวร์เนอร์และคุณพ่อของแวร์เนอร์ใจอ่อน ก่อนจะเลือกย้ายมาอยู่กับเชลซี ข้อต่อมานะครับได้รับคำสั่งจากบอร์ดบริหารให้ซื้อนายประตูในราคาไม่แพง จะเอามากดดันเกป้าอารีซาบาลากาที่ฟอร์มตกแล้วก็ไปซื้อเมนดี้ในราคา ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ อย่างต่อมาครับนักเตะโควต้า non-homegrown ในการลงทะเบียนพรีเมียร์ลีกเชลซีขาดเป็นหนึ่งคนเช็คอาสาใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงและอย่างสุดท้ายหลังจากนั้นไม่นานเมนดี้ที่เช็คเลือกมาด้วยตนเองนะครับโชว์ฟอร์มเก็บ clean sheet สามจากสี่นัดรวมทุกรายการนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเหมือนที่บอกไปคว้า Man of the Match ในเกมเสมอกับแมนยูได้เพราะฉะนั้นทั้งเมนดี้ทั้งเกมรับและปีเตอร์เช็ครออะไรนะครับปรบมือครับ ท่ามกลางฟอร์มการเล่นของเชลซีที่ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแต่อย่างน้อยๆนะครับอดีตนักเตะที่กลับมาทำงานบริหารกับเชลซีถือว่ามีผลงานที่เข้าเป้าทีเดียวผมก็เชียร์นะว่าในอนาคตขอให้สโมสรเลื่อนตำแหน่งนะครับจากที่ปรึกษาเชิงประสิทธิภาพเทคนิคเป็นผอ.กีฬาเชลซีคนใหม่ไปเลยในอนาคตนะครับก่อนจากไปนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ช่อง Boat Earn Channel ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันรวมไปถึงขอบคุณสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับถ้าเกิดใครรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอให้นึกถึงกระเบนเหน็บได้เลยนะครับมียาถ่ายหนึ่ง สอง สามด้วยเจ้าของเดียวกันนะครับสั่งซื้อได้ทาง Facebook Fanpage เลยช่วงนี้ผม Petr Boat ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย